สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการวิเคราะห์เชิงลึกของเรา ดิฉันนุค่ะ
ผมพีคครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ คือการเอาปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยมาช่วยเรื่องความมั่นคงของประเทศไทย โดยมีกรณีศึกษาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ที่แบบเขาลงทุนเยอะมากในโครงการ Stargate UAE นี่ 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
ครับ คือจริง ๆ ตัวเลขการลงทุนก็น่าทึ่งอยู่แล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือวิสัยทัศน์เขาครับ UAE เนี่ยเป็นประเทศแรกเลย ที่ให้ประชาชนเข้าถึง AI อย่าง ChatGPT Plus ได้ฟรี มันสะท้อนว่าเขามอง AI เป็นมากกว่าแค่เทคโนโลยีนะ แต่มันคือเครื่องมือสำคัญ เป็นยุทธศาสตร์ชาติเลย
อืม ค่ะ พอหันมามองบ้านเราก็น่าคิดตามเลยนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ความมั่นคงของเรานี่ก็ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกัน ทั้งปัญหาชายแดนอย่างยาเสพติดจากเมียนมาที่ทะลักเข้ามาเยอะมาก โดยเฉพาะหลังรัฐประหารปี 64 ตัวเลขจากปปสนี่น่าตกใจนะคะ ยาบ้าเพิ่ม 201%ไอซ์ 284%เฮโรอีน 77%เฉพาะชายแดนเหนือนะคะ
ใช่ครับ ยังไม่นับรวมปัญหาทางภาคใต้ ที่ยังคงมีอยู่ มีผู้เสียชีวิตไปเยอะมากนะครับ ตั้งแต่ปี 47 ก็ 7,000 กว่าคนแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้ามองภาพใหญ่ขึ้น ทั่วโลกเขาก็ให้ความสำคัญกับ AI ในด้านการป้องกันประเทศกันหมดแล้วนะครับ ตลาดนี้โตเร็วมาก เขาคาดกันว่าปี 2029 มูลค่าตลาดจะไปถึง 18,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐ สหรัฐอเมริกาเองปีหน้าเนี่ย 2025 เขาก็ตั้งงบไว้ 1,800 ล้านเหรียญนะสำหรับโครงการ AI 600 กว่าโครงการ
โห แสดงว่ามันเป็นเรื่องที่แบบสำคัญจริง ๆ ในระดับโลกเลยนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าบุคลากรด้านความมั่นคงบ้านเรา ทั้งทหารตำรวจ หรือหน่วยงานอื่น ๆ เนี่ย ได้ใช้ AI ขั้นสูงแบบฟรี ๆ เหมือน UAE บ้าง มันจะเกิดประโยชน์อะไรที่จับต้องได้บ้างคะ
ครับบทวิเคราะห์เขาก็ชี้ประโยชน์หลักๆ ไว้สามด้านนะครับ อย่างแรกเลยคือเพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ หรือ Big Data เพื่อให้ตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ได้ดีขึ้น แม่นยำขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ เราอาจจะแกะรอยเส้นทางยาเสพติดได้ละเอียดขึ้น หรือวิเคราะห์รูปแบบเพื่อคาดการณ์การโจมตีได้ล่วงหน้า ที่ดีมากครับ แล้วก็เป็นความท้าทายสำคัญเลย คือต้องวางกรอบกติกาให้ชัดเจนตั้งแต่ต้นเลยครับ ซึ่งมันก็เชื่อมไปประโยชน์ข้อที่ 2 ก็คือ AI เนี่ยอาจจะช่วยลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการฝึกอบรมได้มากนะครับ ผ่านเทคโนโลยีพวกการจำลองสถานการณ์หรือ Simulation ที่มันสมจริงขึ้น หรือใช้ Machine Learning ให้คอมพิวเตอร์มันเรียนรู้จากข้อมูลการฝึก แล้วก็ปรับปรุงหลักสูตรให้ดีขึ้นตรงจุดขึ้น เขาประเมินว่าอาจจะลดต้นทุนส่วนนี้ได้ถึง 30-40%เลย
อ๋อค่ะค่ะ ลดได้เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็ประโยชน์ข้อ 3 ที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้ ก็คือเรื่องการป้องกันภัยไซเบอร์ AI มันจะช่วยตรวจจับ ป้องกัน แล้วก็ตอบโต้การโจมตีทางไซเบอร์ ที่มุ่งเป้ามายังโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญของประเทศได้แบบเรียลไทม์แล้วก็แม่นยำกว่าเดิมมากครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะว่าศักยภาพมันมีเยอะจริง ๆ ทีนี้ในทางปฏิบัติล่ะคะ บทวิเคราะห์เขาเสนอแผนการดำเนินงานไว้ไหมคะ ว่าจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นจริงได้
มีครับ เขาเสนอเป็นแผน 4 ระยะ คล้ายๆ การสร้างโครงการใหญ่ ๆ ครับ ระยะที่ 1 ก็คือ ช่วงปีแรกปี 2 เป็นช่วงเตรียมการ วางรากฐานทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล และก็นโยบายกฎระเบียบต่างๆ
ค่ะ
พอระยะที่ 2 ช่วงปีที่2ถึง3ก็เริ่มทดลองใช้ครับทำเป็นโครงการนำร่องในหน่วยงานที่สำคัญสำคัญก่อน พร้อมกับพัฒนาคนไปด้วย
อือหือ
แล้วก็ระยะที่ 3 ครับ ปีที่4ถึง5อันนี้คือขยายผลแล้ว ไปยังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และก็สำคัญคือต้องสร้างความร่วมมือกับเอกชนด้วย ส่วนระยะสุดท้ายคือปีที่ 5 เป็นต้นไป อันนี้ตั้งเป้าใหญ่เลย คือผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลาง AI เพื่อความมั่นคงในระดับอาเซียนให้ได้
ฟังดูเป็นแผนที่ทะเยอทะยานเหมือนกันนะคะ แล้วก็คงต้องใช้ทรัพยากรเยอะพอสมควร และเรื่องความคุ้มค่าล่ะคะ กับความเสี่ยงต่างๆ บทวิเคราะห์เขามองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับว่าการลงทุนเริ่มแรกมันสูงแน่ ๆ แต่ถ้ามองระยะยาวเนี่ยผลประโยชน์ที่ได้กลับมาทั้งเรื่องประสิทธิภาพ การลดความสูญเสีย การป้องกันภัยคุกคามต่างๆเนี่ยก็น่าจะคุ้มค่าครับ แต่ความเสี่ยงก็มีที่ต้องจัดการดีๆ เลย เช่น ความปลอดภัยของข้อมูลที่เราจะเอามาให้ AI เรียนรู้ อันนี้สำคัญมาก เรื่องการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แล้วก็ปัญหาใหญ่ของเราตอนนี้คือ การขาดแคลนบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้าน AI จริง ๆ ซึ่งอันนี้ต้องเร่งพัฒนาเลยครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องคิดให้รอบคอบจริง ๆ นะคะ แล้วมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่สำคัญอื่น ๆ อีกไหมคะ จากบทวิเคราะห์นี้
ครับ ข้อเสนอหลักๆ เลยคือ เขาเสนอให้ตั้งหน่วยงานกลางขึ้นมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย อาจจะอยู่ภายใต้สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช เพื่อให้การทำงานมันเป็นเอกภาพ มีทิศทางชัดเจน แล้วก็เสนอให้จัดสรรงบประมาณเริ่มต้นสัก 5,000 ล้านบาทสำหรับ 3 ปีแรก และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องหาความร่วมมือจากภาคเอกชนแล้วก็ต่างประเทศด้วย ทั้งเรื่องเงินทุนแล้วก็เทคโนโลยีครับ
ศักยภาพไม่ใช่แค่ซื้อเทคโนโลยีมาใช้ ซึ่งก็น่าจะเป็นทางออกสำคัญอย่างหนึ่งในการรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ของประเทศไทยทั้งตอนนี้และในอนาคตนะคะ
ใช่เลยครับ แต่ก็มีอีกประเด็นที่อยากชวนคิดต่อนะครับ คือนอกเหนือจากเรื่องแผน งาน โครงสร้างงบประมาณที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันยังมีปัจจัยที่อาจจะมองไม่เห็น แต่สำคัญมากๆ อย่างเช่น วัฒนธรรมองค์กร ความกล้าที่จะลองผิดลองถูก กล้าเปลี่ยนแปลง หรือการสร้างความไว้วางใจในเทคโนโลยีใหม่ๆ ปัจจัยเหล่านี้แหละครับที่จริง ๆ แล้ว อาจจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลยว่า ประเทศไทยจะสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้าน AI เพื่อความมั่นคงในภูมิภาคนี้ได้อย่างแท้จริง และยั่งยืนในระยะยาวได้หรือไม่
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของเราค่ะ หากชอบเนื้อหาในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในครั้งต่อไป
และขอเชิญชวนให้ทุกท่านติดตามช่อง YouTube ของเราต่อไปครับ เราจะนำเสนอประเด็นสำคัญๆที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยอย่างต่อเนื่องครับ
ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่สนับสนุนช่องของเราค่ะ พบกันใหม่ในรายการหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ